ผมก็จะเทไก่ลงไปเลยนะครับ นะครับผม โอ้ ครับผมสวัสดีงามๆครับเพื่อนๆครับผม ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Street Food on Tour ครับผม วันนี้ก็จะนำเมนู แบบแซ่บๆมาฝากเพื่อนๆแล้วนะครับเป็นเมนูที่มีชื่อว่า นะครับ ไก่ใต้น้ำครับผม ภาษาอีสานก็เอิ่นกันไก่อย่างประมาณนั้นนะครับผมบางคนก็เอิ่นไก่ใต้น้ำอันเดียวกันครับผม ทีนี้ เราจะมาดูส่วนประกอบกันนะครับ เริ่มต้นที่ ตัวน้ำพริกก่อนนะครับผมพริกแกงเนาะ วันนี้ผมใช้พริกแห้งนะครับผมแล้วก็ พริกแดงจินดานะครับ กระเทียมไทยครับผมแล้วก็หอมแดง ข่า เกลือก็ประมาณสัก1ช้อนชานะครับแล้วก็ มีใบมะกรูดหั่นด้วยนะครับตอนนี้เราจะใส่ตำลงไปด้วยกันแล้วก็มี ยอดผักชีครับผม ขมิ้นครับผมใส่ไปด้วยครับแล้วก็ตะไคร้ครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับใบยี่หร่านะครับผม วันนี้จะใส่ลงไปด้วยครับผมแล้วก็มี ตัวยอดข่าอ่อนเนาะ นะครับ ใส่ลงไปก็จะเข้ากันดีนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นพริกไทยเม็ดใส่ตามกับส่วนนี้นะครับส่วน น้ำพริกของเรานะครับพริกแกงของเราครับผม ส่วนเครื่องปรุงรสก็จะมีตัวนี้ครับน้ำมันหอย นะครับผม ผงปรุงรสครับผม แล้วก็น้ำปลาร้าบ้านเฮาครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีเอาไว้แต่งหน้าอาหารเนาะ โอเคครับเพื่อนๆเพื่อความรวดเร็วทันใจตอนนี้ก็จะขออนุญาตเพื่อนๆไปตำตัวนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ก็ตำมาเรียบร้อยแล้วครับนะครับ เราไม่จำเป็นต้องตำให้ละเอียดมากนะครับ ตำพอหยาบๆก็พอครับผม แล้วเราก็จะมาใส่ รวมกับตัวไก่ของเราเนาะผสมกันครับผม ครับ แล้วก็ น้ำมันหอยครับประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับผมใส่ไปเลยครับ น้ำปลาร้าครับผม ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครับผมใส่ลงไปเลยครับ ผงปรุงรสครับผม ใส่ไปเลย ทีนี้เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวนี้ครับ เป็นน้ำล้างครกที่เราตำน้ำพริกเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปนิดนึงครับผม ทีนี้เราก็จะ เอาไปหมักไว้1ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็จะเอาไป ทำเป็นไก่ใต้น้ำกันครับผมไปกันครับ ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ก็เอา มาตั้งบนเตาแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับไก่ของเราเนาะ ทีนี้เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปครับผม กระมังใส่น้ำนะครับใส่ลงไปได้เลยครับผม เพื่อนๆต้องเลือกภาชนะที่ว่าเข้ากันได้ดีนะครับที่ว่าสนิทหน่อยนะครับผม จะได้ไม่มีการรั่วของไอ้น้ำเนาะ เพราะว่าคล้ายๆเหมือนกับการนึ่งเลยครับผมแต่ว่ากลับด้านกันเฉยๆเพราะว่าการนึ่งในน้ำจะอยู่ข้างล่างนะครับ แต่นี้ไก่ใต้น้ำนี่ไก่จะอยู่ข้างล่างแทนนะครับผม <laughs> สุดยอดความคิดใครเป็นคนคิดในเมนูเนี่ย <laughs> สุดยอดเลยครับผมทีนี้เราก็จะมา จุดแก๊สใช้ไฟกลางนะครับผม ค่อนข้างไปทางอ่อนเนาะไม่ใช้ไฟแรงครับผมแล้วก็น้ำแรกเนี่ยเราจะ นึ่งกันนะครับ นึ่งกันไปประมาณสัก25นาทีครับผม ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ก็เราก็ได้ นึ่งมา ครบ25นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตว่าน้ำก็ข้างบนเนี่ยครับผมจะมีไอขึ้นมานะครับ ต่อไปเราก็จะยกน้ำออกนะครับเปิดดูว่าข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำด้วยเพื่อจะได้มานึ่งในน้ำที่2กันครับผม เดี๋ยวยกออกก่อนนะครับ เราก็จะใช้ผ้านะครับให้เพื่อนๆใช้ผ้าเนาะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำร้อนนะครับผม ครับผมนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กำลังเดือดเลยครับผม เราก็จะใส่ยอดข่าอ่อนนะครับผม ตัวนี้ครับ เป็นข่าอ่อนแล้วก็ยอดแล้วก็มีตะไคร้ด้วยนะครับตะไคร้อ่อน ใส่ลงไปใน น้ำที่2นี่แหละครับผม ส่วนผักยี่หร่าก็จะใส่ในน้ำสุดท้ายนะครับผม น้ำแรก25นาทีนะครับเพื่อนๆครับผม น้ำก็จะร้อนพอดีเนาะน้ำที่2ก็20นาทีครับ ส่วนน้ำที่3ก็15นาทีครับผมครับผมเราก็จะใส่น้ำที่2ไปเลยนะครับ โอ้ ค่อยๆวางค่อยๆวาง <laughs> เปลี่ยนน้ำแล้วนะครับผม ครบ20นาทีเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้น้ำที่2เราก็ต้มมานึ่งมาครบ20นาทีแล้วนะครับเราก็จะมายก เปลี่ยนน้ำนะครับเป็นน้ำที่3กันครับผม ยกน้ำออกก่อนนะครับ เพื่อนๆต้องระวังนะครับผมใช้ผ้านะครับผม เพราะว่าน้ำร้อนเนาะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาชิมกันครับผม เราจะใช้ไฟระดับเดียวเลยนะครับตั้งแต่น้ำ1น้ำ2แล้วก็น้ำ3ครับผม ขอชิมก่อนนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับผม อร่อยครับ <laughs> เดี๋ยวเรามา ใส่ ผักยี่หร่าครับผม ครับผมผักยี่หร่าครับใส่ลงไปได้เลยครับน้ำที่3นะครับ นะครับผม เพิ่มความเผ็ดร้อนแล้วก็ความหอมด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะใส่ผักกะเพราก็ใส่ได้นะครับผม ทีนี้เราก็จะเอาน้ำมาใส่เป็นน้ำที่3นะครับใส่ลงไปเลยครับผม ผ้าติด <laughs> โอ้ย ครับผม เราก็จะ นึ่งนะครับต่อไปอีก15นาทีครับผมแล้วกลับมาดูกันครับ ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ก็ครบ15นาทีแล้วครับ เราก็จะมายกน้ำออกนะครับผม เอาน้ำออกก่อนนะครับ นี่ครับผม เป็นอันว่าครบเวลาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปจัดใส่ ถ้วยใส่ชามให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สรุปแล้วก็ต้องมีเวลา1ชั่วโมงครับผม1ชั่วโมงนะครับเพราะว่าขั้นแรกก็25นาทีเนาะ อันที่2ก็20นาทีอันที่3ก็15เป็น60นาทีก็1ชั่วโมงพอดีครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปจัดใส่ถ้วยให้เพื่อนๆดูครับ ครับผมเพื่อนๆครับผมนี่ครับ ผมก็จะเทไก่ลงไปเลยนะครับ นะครับผม โอ้ เทใส่ ถาดใหญ่กันเลยครับผม นี่ครับ เรียบร้อยน่ากินไหมครับเพื่อนๆครับผม เราก็จะมาใส่ต้นหอมผักชีนิดนึงครับผม เอาโรยใส่นิดนึงครับ เรียบร้อยครับผมเพื่อนๆครับผม เมนูไก่ใต้น้ำของเรานะครับนี่ครับผม หวังว่าเพื่อนๆก็ลองไปทำดูเนาะ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากครับผมเพื่อนๆจะต้องมี1ชั่วโมงครึ่งนะครับผมสำหรับเมนูนี้ คือครึ่งชั่วโมงก็เอาไว้เตรียมของล้างไก่ทำความสะอาด เติมน้ำพริกอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็เวลาอีก1ชั่วโมงก็ใช้ มาทำไก่ใต้น้ำตัวนี้นะครับเคล็ดลับก็อย่างที่บอกไปนะครับวันนี้ไม่รับแล้วนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆชอบสไตล์การทำอาหารแบบ ของช่อง Street Food on Tour หรือว่า ช่องของผมนะครับก็ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับผม ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผมส่วนเพื่อนๆเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับติดตามกันได้ตลอดเวลาเลยนะครับผม ก็จะอัพคลิปลงไปเรื่อยๆแต่ช่วงนี้ก็จะช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่า ต้องตอบคอมเมนต์เพื่อนๆครับผมเข้ามากันเยอะ โอเคครับสำหรับเมนูนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีงามๆครับผม